สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสองสูตร นี้มาประกบคู่ให้เหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สูตรนี้ก็หลุดนะครับ หลุดมาเข้าบนนะครับ เลขเก้าตัวเดียวนี้นะครับ ไปเข้า บนนะครับ พอดีล่างไม่มานะครับ และอีกสูตรหนึ่งก็ ก็จะมานะครับ ก็จะเข้านะครับ ก็จะมาเลขสองนะครับ มาเลขสองผลก็ออกอยู่ที่สอง สามใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาประกบคู่ให้อีกทีนะครับสองสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ประกบคู่ก็จะได้ตัวนี้นะครับสอง เก้า ห้า เก้า แล้วก็แปด เก้านะครับ พอดีสูตรนี้หลุดนะครับ หลุดมาเข้าบนนะครับ พอดีเลขบนก็ออกอยู่ที่เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ พอดี สูตรนี้ก็ยังเดินหน้าต่อนะครับมาเข้าหลักสิบนะครับ เลขสองนะครับ มาลุ้นต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้มาลุ้นต่อนะครับ ว่างวดนี้สูตรนี้จะได้ตัวไหนก็พร้อมมาประกบคู่กับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้ตัวเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่หลัก มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับ พอดีล่างหลุดไปนะครับ ล่างก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สอง สามงวดนี้ผมก็จะมาทำไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ว่าเขางวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่ามาเข้าล่างนะครับ หรือว่าจะมาบนต่อนะครับ ท่านไหนชื่นชอบ เลขตัวเดียวหรือว่าวิ่งตัววิ่งก็ลองไปติดดูนะครับ งวดนี้ก็ได้เลขสวยนะครับ สูตรนี้นะครับ และสูตรนี้แหละครับ สูตรนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาประกบคู่ให้เหมือนผ่านๆมานะครับ ลองมาดูครับสถิติเขา สิบสี่ งวดนะครับ สิบสี่ งวดนะครับ หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สิบสี่ งวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ก็จะมาหลุด หลุดงวดที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับ งวดที่สิบสี่ก็มาเข้าอยู่ที่เลขสองครับ เรามาดูครับสถิติเขางวดแรกนะครับ ออกแปด เก้าใช่ไหมครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้แปด หนึ่ง สี่นะครับ ผลก็ออกที่แปด เก้าก็มาเข้าอยู่ที่เลข แปดนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ถัดมานะครับก็ได้สอง ห้า แปดนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่สอง หนึ่งนะครับ เลขสองก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ถัดมาก็ได้แปด หนึ่ง สี่ ผลก็ออกที่สี่ หกนะครับ เลขสี่ก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ ถัดมาได้สอง ห้า แปดนะครับ ผลก็ออกที่สอง แปดนะครับ ก็งวดนี้มาสองตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วถัดมา ได้แปด หนึ่ง สี่ ผลก็ออกอยู่ที่เก้า สี่ เลขสี่ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับนะครับ เข้าอยู่ที่หลักเลขสี่นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ศูนย์ สาม หก ผลก็ออกอยู่ที่สาม เจ็ด เลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ งวดที่เจ็ด ได้ห้า แปด หนึ่งนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้า เก้า เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับถัดมางวดที่แปดก็ได้แปดหนึ่งสี่ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่มีศูนย์นะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วมีแปดหนึ่งสี่นะครับพอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้ศูนย์ สาม หกผลก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับ และถัดมางวดที่สิบก็ได้สอง ห้า แปดผลก็ออกอยู่ที่สาม แปดนะครับเลขสามก็มาติดอยู่ที่เลขเอ้ยเลขแปดก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่สิบนะครับถัดมาครับได้หก เก้า สองนะครับผลก็ออกอยู่ที่หก หนึ่งเลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับแล้วงวดที่สิบสองก็ได้หก เก้า สองนะครับผลก็ออกที่สอง หนึ่งนะครับ ก็เลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับแล้วถัดมางวดที่สิบสามก็ได้แปด หนึ่ง สี่ผลก็ออกอยู่ที่ห้า หนึ่งเลขหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สิบสามนะครับ แล้วงวดที่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับได้สอง ห้า แปดนะครับผลก็ออกอะไรนะครับ สอง สามใช่ไหมครับ ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเลขสองก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับนะครับ ว่าถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สิบสี่นะครับ แล้วงวดที่สิบห้านี้แหละครับงวดที่สิบห้าจะได้เด่นตัวไหนกันพร้อมมาประกบคู่กับอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้เลยนะครับ ผมใช้ตำแหน่งในมาคิดคำนวณให้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับเพื่อ ไม่อยากให้คลิปยาวนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับผมใช้ตำแหน่งในมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ หกตัวนี้นะครับหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองตัวล่างนะครับ มาผมวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับแปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็เก้าใช่ไหมครับ สองตัวล่างก็สอง สามนะครับ พอมาประกบคู่ให้ กับอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนั้นก็ได้ตัวเดียวนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ แปดบวกเจ็ดก็ได้สิบห้าใช่ไหมครับสิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ดนะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสามคงที่เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะครับ บวกสามคงที่ ก็ได้สามนะครับศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับ วันนี้ก็จะได้เจ็ดศูนย์สามนะครับท่านผู้ชม นะครับ เจ็ด ศูนย์แล้วก็สามนะครับ อ่ะจะมาตัวไหนกันนะครับเดี๋ยวผมมาประกบคู่ให้นะครับประกบคู่กับอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้สถิติเขาก็เข้ามาสองงวดนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดขึ้นบนนะครับ ก็ได้สองออกสองหนึ่งได้ห้าก็ออกห้าหนึ่งนี้ได้เก้าก็ออกอยู่ที่เจ็ดเก้านะครับเข้าบนนะครับเจ็ดเก้าบนนะครับ ล่างก็ออกอยู่ที่สองสามนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับหลุดนะครับ สองสามก็หลุดไปนะครับก็จะมาเข้าเลขบนนี้นะครับนะครับ เข้าบนนะครับแล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็จะใช้ หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเก้าหกหนึ่งนะครับ เก้าหกหนึ่ง แล้วก็ท้ายครั้งที่สี่ท้ายครั้งที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดนะครับ อ่ะ คิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ หลักร้อยบวกกันสามครั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่สี่ก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ได้เลขตัวเดียวนะครับ <coughs> มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกัน สองตัวล่างออกสองสามนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับไปเข้าบนนะครับ เข้าบนนะครับเลขเก้านะครับ <coughs> สามเก้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็ใช้เลขเจ็ดมาเป็นหลักหน่วยเจ็ดบวกเจ็ดก็ได้สิบสี่นะครับ สิบสี่ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือได้เลขสี่ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ได้เลขสี่ตัวเดียวจะมาหรือเปล่านะครับผมก็จะมาประกบคู่กับสูตรนี้ให้นะครับครับ <coughs> ได้เลขสี่ตัวเดียวผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับถ้าไหนชื่นชอบ ไอ้เลขวิ่งก็ลองเอาไปติดดูนะครับ ขึ้นบนด้วยนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมามีเลขเก้าตัวเดียวก็พอดีล่างหลุดก็ขึ้นบนนะครับท่านไหนชื่นชอบ เลขวิ่งก็ลองไปติดดูนะครับถ้าชื่นชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับได้แค่เลขสี่ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับผมก็จะมาประกบคู่กับสูตรนี้ให้นะครับ สูตรนี้วางไว้เป็นหลักสิบเหมือนเดิมครับสูตรนี้ก็วางไว้เป็นหลักหน่วยนะครับผมจะมาประกบคู่ให้นะครับเหมือนงวดที่แล้วก็มาประกบคู่ก็ได้แค่สามชุดนะครับเห็นไหมครับ สูตรนี้จะวางไว้เป็น อะไรครับ หลักหน่วยให้นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาก็ได้เลขเก้าครับครับ วันนี้ผมก็จะวางไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เด่นล่างสามชุดนะครับ เด่น ล่างสาม สามชุดนี้ผมมาประกบคู่ให้นะครับสองสูตรนะครับ เด่นล่างสามชุดนะครับ สูตรนี้ผมจะวางไว้เป็นหลักหลักสิบให้นะครับก็คือเจ็ด ศูนย์แล้วก็สาม แล้วหลักหน่วยก็คือได้เลขสี่ตัวเดียวนะครับครับ สิบแล้วก็หน่วยนะครับ วันนี้จะได้ ประกบคู่แล้วจะได้กี่ชุดกันครับ น่าจะได้แค่สามชุดนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับได้แค่สามชุดนี้นะครับ เผื่อท่านไหนมีโชคก็ไม่แน่นะครับอาจจะถูกก็ได้นะครับ ลองไปติดดูได้นะครับตัวเลขนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรนี้ก็ยังเดินหน้าต่อนะครับสูตรเลขสามตัวนี้นะครับ เลขตัวเดียวก็เดินหน้านะครับพอดีงวดที่ผ่านมาก็เข้าไป หลักหน่วยก็คือเลขบนนะครับ ผลก็ออกที่เจ็ดเจ็ดเก้าก็เข้าอยู่ที่เลขเก้าครับมามาประกบคู่ให้เลยครับเจ็ด สี่ นะครับ แล้วก็จะมีศูนย์สี่นะครับ แล้วก็มีสามสี่นะครับ เอา จะมาตัวไหนกันครับ จะมาตัวไหนกันนะครับ ก็ได้แค่สามชุดเด่นนะครับนะครับ งวดวันที่อะไรนะครับออกงวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งกพ หกแปดนะครับ ก็ช่อง ไทย อ่ะท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูครับได้แค่สามชุดนี้นะครับ ได้สามชุดเด่นนะครับ สามชุดเด่นนะครับ ก็อื่นใดก็กลับตัวด้วยนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ออกวันที่หนึ่งกพนะครับ ก็ได้เด่น เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์สี่แล้วก็สามสี่นะครับ ก็ลองไปติดดูนะครับ ชื่นชอบ ชุดไหนก็ลองไปติดดูนะครับหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์สี่แล้วก็สามสี่นะครับอื่นใดก็กลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวด้วยนะครับตัวเลขไม่แน่ไม่นอนนะครับหลักสิบอาจจะมาหลักหน่วยก็ได้หลักหน่วยก็จะขึ้นมาเป็นหลักสิบก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสองสูตรนะครับมาประกบคู่ก็ได้แค่สามชุดตรงนี้นะครับ จะมีสองสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสองสูตรนี้นะครับ ก็มาประกบคู่ก็จะได้แค่นี้นะครับสามชุดนี้นะครับ สามชุดเด่นนะครับ เด่นสามชุดนี้นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์สี่แล้วก็สามสี่นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็วิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามยังไม่ได้กดติดตามให้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ก็ลา เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับลากันไปก่อนนะครับ